สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากลูกค้านะครับ ขับรถ Mazda สอง นะครับ Skyactiv นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เข้ามาติดตั้ง Smart Gauge OBD กับร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ ลูกค้าเลือกเป็นรุ่น LUFI XF นะครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งใน Mazda สอง Skyactiv คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ลูกค้าเลือกติดตั้งไว้บริเวณเสา A ตรงนี้นะครับ เป็น LUFI XF นะครับตัวนี้พอร์ต OBD ของ Mazda สอง นะครับ จะอยู่บริเวณเหนือแป้นคันเร่งตรงนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ เราก็แค่เสียบปลั๊กนะครับ OBD เข้าไปนะครับ ก็คือปลั๊กตัวนี้นะครับ ที่พอร์ต OBD ของรถนะครับ แล้วเก็บสายนะครับ ขึ้นข้างประตูไปหาตัวเกจได้เลยนะครับ ก็ดูค่าต่างๆนะครับ ของรถนะครับ ได้ครบนะครับใน Mazda สอง Skyactiv ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ อ่าเนี่ยครับจะสังเกตว่า LUFI นะครับ จะมีฟังก์ชันเสริมนะครับ คือการเปิดประตูนะครับ ตอนนี้ประตูฝั่งคนขับเปิดอยู่นะครับ ก็จะ อ่านี่นะครับ ก็คือจะเปิดให้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดนะครับ ก็จะปิดประตูให้นะครับ อ่าอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็แสดงฐานหน้าเกจขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัวเกจจะ smooth นะครับ ใช้งาน smooth ไม่หน่วงไม่ delay นะครับ อ่าจะดูนะครับ นี่คือวัดรอบนะครับ เนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับ เกจจะ smooth มากนะครับ ลูกค้าตั้งไว้ที่ สามพันห้าร้อย รอบให้เตือนนะครับ เกจก็จะมีเสียงดังเตือนให้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ สามารถเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอนะครับ ได้ ถึง ห้า รูปแบบนะครับ โดยการกดปุ่มด้านหลังนี้นะครับ แบบนี้เลย นี่หน้าจอที่สองนะครับ ก็ไม่หน่วงไม่ delay นะครับ ใช้งานได้ครบนะครับเนี่ยหน้าหน้ารวมนะครับ แล้วก็เป็นหน้านี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หน้านี้ เมนูการใช้งานก็ มีนะครับ โดยการกดปุ่มนี้นะครับ เลือกใช้งานได้หลากหลายนะครับ สแกนโค้ดลบโค้ดได้นะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับหล่อๆเลย ในรถ Mazda สอง Skyactiv ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ ขอบคุณคุณลูกค้านะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ขับรถนะครับ เข้ามาติดตั้ง Smart Gauge OBD รุ่น LUFI XF นะครับ กับรถ Mazda สอง คันนี้กับร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อจะไปติดตั้งใช้งานกับรถของท่านนะครับ หรือขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรามีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียค่าติดตั้งนะครับ จ่ายแค่ค่าสินค้าพอนะครับ ค่าติดตั้งเราดูแลให้ฟรีนะครับ ขอบคุณคุณลูกค้านะครับ ที่ขับรถ Mazda สอง คันนี้นะครับ มาติดตั้งนะครับ OBD ตัวนี้กับเรานะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ วันนี้ผมป๊อป OBD SHOP ขอจบรีวิวนะครับ OBD รุ่น LUFI XF นะครับ กับรถ Mazda สอง Skyactiv ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ รอๆเลยครับตัวนี้ ไม่หน่วงไม่ดีเลยครับ สวัสดีครับ